ครับ งวดที่แล้วหลายคนถูกกับทะเบียนรถตาไข่ครับ 990 เนาะ 90 ครับ ถูกเลขล่างกันครับผม ถูกเลขล่างกันเนาะ 90 มื้อนี้ครับ บ่าวหน่องจะขอโชคต่องวดตาไข่เนาะครับเนาะ งวดวันที่ 16 เมษายน 67 เดี๋ยวมีรถมาอีกสองคันครับผม พี่วิไลนะครับเนาะ พี่วิไลเพิ่นเป็นเอฟซีบ่าวหน่องนี่แหละ เพิ่นถูกหวย 90 ครับ เพิ่นก็เลยซื้อรถให้บ่าวหน่องซื้อรถมาถวายตาไข่สองคันครับผม คันหนึ่งเป็นรถตักเนาะ เพิ่นว่าตาไข่มีรถดำแล้ว ขาดรถตัก ก็เลยซื้อรถตักแล้วก็บิ๊กฟุตคันหนึ่งครับ งวดที่แล้วเนาะ เลขธูปยังบ่เข้าเนาะครับเนาะ 446 446 เลขธูปยังบ่เข้า เข้าแต่เลขทะเบียนรถตาไข่ครับ 90 เข้าเลขล่างเนาะ เดี๋ยวไปไหว้ตาไข่นำกัน แล้วก็ส่องทะเบียนรถคันใหม่ของตาไข่ งวดวันที่ 16 เมษายน 67 ครับผม สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องสิมาขอโชคต่องวดตาไข่ครับ งวดวันที่ 16 เมษายน 67 เบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เลขธูปเลขปิงปองงวดที่แล้วบ่เข้าครับ เข้าเลขทะเบียนรถตาไข่ครับ 90 90 ครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องก็จะขอโชคต่องวดอีกเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับว่าเลขปิงปองสิเป็นตัวใด เลขธูปสิเป็นตัวใด งวดวันที่ 16 เมษา เดี๋ยวบ่าวหน่องสิจับลูกปิงปองก่อนนะครับ สองลูก สองลูก แล้วจังสิมาถวายรถ แล้วก็สิ อันหยังอะ สิพามาส่องทะเบียนรถคันใหม่ตาไข่ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ตาไข่ บ่าวหน่องจะจับลูกปิงปองเด้อ สองลูก ขอให้ออกมาเลยเลขล่าง หรือเลขบนก็ได้เด้อ ตาไข่เด้อ สาธุ สาธุ มาลุ้นกันครับ หลายคนก็ถามว่าบ่าวหน่องมักเลขอีหยังงวดนี้ เลขต่องวดบ่าวหน่องก็ลงให้เบิ่งแล้วเนาะ ถ้าผู้ใดได้เห็นก็คงจะจำได้ แต่ว่าบ่าวหน่องมักอยู่ 50 51 41 แล้วก็ทะเบียนรถอีหล่าน้อยนะครับเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งลูกแรก ลูกปิงปองลูกแรกครับ หมายเลข 9 ครับ หมายเลข 9 ฮะ งวดนี้สิติด 9 อีกบ่ฮึ บ่แน่เลยเนาะครับเนาะ อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดครับ อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิด บ่าวหน่องกำลังจะขอโชคครับ น้องเหมียว น้องเหมียวมาละ น้องเหมียวมาแล้วนะ มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว ขนาดนอน นอนในนี่ ได้ยินเสียงบ่าวหน่องคุยกับตาไข่ เพิ่นฟ้าวลุกมาเลยครับ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ ลูกที่สอง ลูกที่สอง หมายเลข 1 ครับผม 91 91 ครับผม บ่แน่เลยครับ 91 งวดที่แล้วออก 90 งวดที่แล้วออก 90 งวดนี้อาจจะออก 91 ก็ได้ อิหยังก็เป็นไปได้นะครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมา นี่ครับ มาแล้วครับ น้องเหมียวมาแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งนี่ครับ รถพี่วิไลนะครับเนาะ พี่วิไล FC บ่าวหน่องจากนิวซีแลนด์ครับ เพิ่นถืกเลข 90 กับเลขทะเบียนรถตาไข่ เพิ่นก็เลยให้บ่าวหน่องซื้อรถตักมาถวายตาไข่ แล้วก็บิ๊กฟุตครับ บิ๊กฟุตคันสีแดง คันบักใหญ่เลย คันสีแดง เดี๋ยวบ่าวหน่องพามาส่องเลขครับผม นี่ครับ เลขครับ เห็นบ่นี่ 89 นี่ครับ เลขนี่ เห็นไหม 89 ครับผม 89 เลขทะเบียนรถคันใหม่ตาไข่ครับ บิ๊กฟุตครับผม 89 ครับผม 89 นี่ครับ 89 เลขปิงปอง 91 เลขรถบิ๊กฟุต 89 ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปกัน ว่ามื้อนี้เลขธูปสิเป็นตัวใด งวดวันที่ 16 เมษา 67 ครับผม นี่ครับ ถวายสองคันเลย ถวายสองคันเลยครับ นี่ครับ คันบักใหญ่เลย ถวายสองคันเลย เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปเหมือนกันครับ ว่ามื้อนี้เลขธูปสิเป็นตัวใด งวดวันที่ 16 เมษา 67 ครับผม ตาไข่ พี่วิไลจากนิวซีแลนด์ เพิ่นถูกหวยกับตาไข่ 90 เพิ่นให้บ่าวหน่องซื้อรถมาถวายตาไข่สองคันเด้อ คันหนึ่งรถตักเด้อ แล้วก็อีกคันหนึ่งเป็นบิ๊กฟุต เลขทะเบียน 89 เด้อ บิ๊กฟุตคันสีแดง ขอให้พี่วิไลจากนิวซีแลนด์ถูกหวยแล้วก็ให้ทุกๆ คนถูกหวยไปด้วยกันนะ พี่ไข่นะ งวดวันที่ 16 เมษา 67 วางไว้ตรงนี้เด้อ ใครเข้ามาดูคลิปบ่าวหน่องก็ให้ทุกคนถูกหวยไปด้วยกันเนาะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเด้อ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัส พี่ไข่ งวดนี้ขอให้ถูกสามตัวตรงๆ สองตัวล่างตรงๆ เด้อ หลายคนบอกว่าให้บ่าวหน่องเรียกตาไข่ ให้เรียกตาไข่หรือพี่ไข่ก็ได้เด้อ อย่าเรียกไอ้ไข่ ให้เรียกตาไข่หรือพี่ไข่ก็ได้ งวดนี้เลขธูปจะเป็นตัวไหน ขอให้มาในสามตัวท้ายเด้อ งวดวันที่ 1 เอ้ย งวดวันที่ 16 เมษา 67 อิติ อิติ กุมาระไข่เจดีย์ จะมหาเถโร ลาภะ ลาภะ ภวันตุเม เลขธูปที่บ่าวหน่องจุดในวันนี้ ขอให้มาในสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 เมษา 67 เด้อ ใครเข้ามาดูช่องบ่าวหน่อง ใครเข้ามาคอมเมนต์ ใครกดไลค์กดแชร์ ขอให้ได้รับโชคทุกๆ คน สาธุ สาธุ ถ้าถูกอีกงวดนี้ จะซื้อทองกับรถมาถวายเด้อ จะซื้อให้อีกเด้อ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปนำกันครับ ว่ามื้อนี้เลขธูปสิเป็นจั่งใด งวดวันที่ 16 เมษา 67 ครับผม น้องเหมียวครับ น้องเหมียว เดี๋ยวจะ นี่ครับ น้องเหมียว นี่ครับ น้องเหมียว ฮู้เลยว่าบ่าวหน่องจะขอโชคตาไข่ ฟ้าวแล่นออกมาเลยครับ ฟ้าวแล่นออกมาเลย นี่ครับ เพิ่นซื่อกันได้มั้งเนาะ เพิ่นอาจจะซื่อกันได้ เดี๋ยวไปรับโชคนำกันครับ งวดวันที่ 16 เมษา 67 ครับผม มารับโชคครับ มารับโชค มารับโชค เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวแรกกันครับผม งวดวันที่ 16 เมษา 67 นะครับ ตาไข่บ้านบ่าวหน่องครับผม เลขธูปตัวแรก หมายเลข 2 ครับ หมายเลข 2 เนาะ หมายเลข 2 ครับ งวดที่แล้ว หลายคนถูกนำ 90 ครับผม ทะเบียนรถตาไข่เนาะ งวดนี้ทะเบียนรถตาไข่คันใหม่ 89 ครับ ทะเบียนรถคันใหม่ 89 เลขปิงปองบ่าวหน่องจับได้ 91 ครับ จับได้ 91 ครับ 89 ได้ให้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ ทะเบียนรถคันใหม่ตาไข่เนาะ 89 ครับ 89 ลองซื้อติดไว้นำแน่นะครับเด้อ ลองซื้อติดไว้นำแน่ นี่คันก่อนครับ คันก่อน 990 เนาะ คันใหม่เพิ่น 89 นะครับเนาะ เบิ่งไว้พิจารณานะครับเนาะ งวดวันที่ 16 เมษา 67 ครับผม ครับ ลองซื้อติดไว้จำได้นะครับเด้อ 89 อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ครับผม มาดูเลขธูปตัวที่ 2 ครับผม เลขธูปตัวที่ 2 ตาไข่บ้านบ่าวหน่องเนาะ หมายเลข 4 ครับผม 24 24 งวดที่แล้ว งวดที่แล้ว ยังก็ 481 เนาะ งวดที่แล้ว 481 บ่แน่เด้ครับ 481 งวดที่แล้วเนาะ อันนี้เลขธูปตัวที่ 2 หมายเลข 4 ครับ ถ้าออก 41 ถ้าตัวที่ 3 ถ้ามา 41 ครับ ซ้ำว่าตรงกันกับเลขที่บ่าวหน่องมักเนาะ 41 นี่สิเป็น 40 ก็ได้ 47 ก็ได้ ได้เบิดครับผม เลขที่ออกมาเป็นตัวใด ก็ค่อยมาใน 3 ตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 เมษา 67 เนาะครับเนาะ สาธุ สาธุ ขอบุญบารมีไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องมอบโชคให้ทุกคน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องก็ให้ได้รับโชคไปนำกันสู่ผู้สู่คน เลขปิงปอง 91 เลขปิงปอง 91 เนาะ เลขปิงปอง 91 เลขรถคันใหม่เพิ่น 89 นะครับเนาะ เลขรถคันใหม่เพิ่น 89 เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่ 3 ครับผม สาธุ สาธุ ตาไข่บ้านบ่าวหน่องครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวที่ 3 ครับผม เลขธูปตัวที่ 3 อ๋อ งวดที่แล้วเลขบนออก 481 เนาะ 481 งวดนี้เลข 84 ก็ดังอยู่นะ เท่าที่สังเกตเบิ่งเลข 84 คนก็นำอยู่ เลขปิงปองบ่าวหน่องจับได้ 91 เนาะ เลขปิงปองจับได้ 91 เลขทะเบียนรถคันใหม่เพิ่น 89 89 เลขทะเบียนรถคันเก่าเพิ่น 990 นะครับเนาะ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคนะครับ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชค ตาไข่บ้านบ่าวหน่องมอบโชคให้ทุกคนแล้ว ผู้ใดเข้ามาเบิ่ง ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ ผู้ใดเข้ามาคอมเมนต์ ผู้ใดเข้ามาพูดคุยกัน ก็ให้ได้รับโชคไปนำกันคือเก่าเนาะครับเนาะ ซื้อไว้ติดๆ ไว้นะครับเด้อ เลขรถเพิ่น 89 เลขรถเพิ่น 89 ซื้อติดๆ ไว้แน่ บ่แม่นสิอั้นซะบ่ล่ะหือ 89 บ่แน่เด้เนาะ อาจสิอั้นก็ได้เนาะ จั่งใดก็ลองเบิ่งครับ ลองเสี่ยงเบิ่ง เลขปิงปอง 91 เลขปิงปอง 91 เลขธูป เดี๋ยวบ่าวหน่องสิสรุปให้เบิ่งครับผม ให้มาชัดๆ ก่อนเนาะ ให้มาชัดๆ ก่อน งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่านะครับเนาะ คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน เลขธูปงามครับ เลขธูปงามแฮง งวดที่แล้ว 418 งวดนี้เลขธูปไอ้ไข่ครับ 248 ครับผม 248 ครับ 248 เลขตาไข่บ้านบ่าวหน่องครับผม สาธุ สาธุ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี งวดวันที่ 16 เมษา 67 248 248 เลขปิงปอง 91 เลขรถตาไข่คันใหม่ 89 ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี สุขสมหวังดังปรารถนาทุกประการ คิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังเด้อ สาธุ สาธุ ตาไข่เอ้ย สามตัวท้ายลอตเตอรี่เด้อ 248 สาธุ สาธุ เลขล่างขอ 91 89 เด้อ ตาไข่ ขอทุกคนโชคดี สวัสดีครับ